บรรยากาศในทุ่งนาข้าว กับแสงแดดที่โปรยมา กลางไร่ สวัสดีครับ อยู่กับผม น้องต้นน้า พัทลุง วัยรุ่นสร้างตัว วันนี้พาพี่น้อง มารับชมคูโบต้า L5018 งานราดนา วันนี้แดดร้อนมากเลยครับวันนี้ แต่ทำคลิปเพื่อพี่น้องท่านผู้ชมที่เข้ามาดู ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ผมตลอด มาถึงวันนี้ พอแล้วนะฮะพอแล้ว ก็สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับผม อยู่กับผมน้องต้นน้า พัทลุงวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ สำหรับวันนี้พามาดูคูโบต้าครับเอาคันนี้ผมถ่ายแล้วครับเจ้าเดิมครับคันนี้ ไม่ใช่รถเสียเบาก็ไม่ใช่นะครับ เจ้าเดิมครับคันนี้ L50 รู้สึกว่าถ่ายแล้วคันนี้ กับงานราดนาครับบรรยากาศ ในทุ่งนาช่วงแดดร้อนครับ ดูร้อนจนผิวผมร้อนมากเลยฮะ กับคนขับเป็น FC ผมเองครับคันนี้ ใครเนาะเสียอะไรนะคันนี้ลืมแล้วจำชื่อไม่ได้แล้ววันนั้นถ่ายคลิป วันนี้ก็จะเป็นงานแบบ ราดนะครับเพื่อให้เรียบเนียนนะครับเตรียมหว่านข้าว หว่านข้าวทำนาปี65ครับ ปี65ที่จะถึงนี้เลยครับ นี่5018ครับคันนี้ คูโบต้าครับ นี่การราดนาก็คือ ใช้ไม้นะครับรองตัวนี้ตัวโรตารี่ปั่นเพื่อให้มีความเรียบเนียนนะครับ อันนี้ หว่านแล้วครับนี่ราดนาหว่านแล้วนี่ต้นออกงอกแล้วเห็นไหมทุกคน นี่อาจจะไม่เห็นเลยนะสีมันจะซีดๆหน่อยเขียวๆต้นเขียวๆเนี่ย นี่ <laughs> วันนี้ แรงมา50แรงม้าครับคันนี้ <laughs> นี่ โอ้เกือบตกเกือบตก <laughs> แรงครับคันนี้ โชเฟอร์เจ้าเดิมครับผม นี่ครับไถแบบนี้เลยครับ ตัวด้านหน้าจะไม่ต้องใส่ครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนเดี๋ยวจะเป็นหลุมหมดครับมันโดนไม่ได้นะต้องถอดตัวด้านหน้าครับ นี่ การไถนะครับก็คือเราจะไปสองรอบนะครับจากวนนี่ ปุ๊บวนมานี่ แล้วก็หมุนเวียนไป หมุนเวียนไปเรื่อยๆครับนี่ หมุนให้เรียบเลยครับเตรียมหว่านข้าวครับ ไล่ผมไถไปแล้วแต่ว่าเสียดายนะครับเพราะว่าลืมเอากล้องไปเสียเบา มารถไถสองคันอีกคันนึงครับ มาคู่กัน นี่ครับ <laughs> สงสัย นี่ แรง นี่ อันนี้ออกงานแล้ววันนี้ โอ้ตรงนี้เป็นโค้งเลยครับผมเดินมาเมื่อกี้ นู่นสองล้อผมอยู่นู่น นี่จะมาสุดแต่มาหาผมแล้วตอนนี้ นี่โค้งยาวมาเลย นี่ <laughs> โอ้โห ควันดำเลย โอ้ไปเลยครับ นี่ 5018น่าจะมีแต่ว่าผมมันมีคันหนึ่งคันใหม่ครับเขาน่าจะซื้อมาใหม่คันหนึ่งเดี๋ยวผมถ่ายมาให้ดู มันมีค่ายหนึ่งครับ แต่ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าอยู่ไหนครับตอนนี้ อยากเห็นสไตล์เสียบ่าวขับแต่ว่าช่วงนี้แกไม่ได้ขับ แต่เห็นเสียบ่าวขับนะใช่รถไถเสียบ่าวนะ จริงรถไถแกจะลั่นนะทำท่อเมื่อก่อนแกไม่ได้ทำท่อหรอก มันเป็นท่อแบบเดิมๆใส่ท่อพักอ่ะ เอามาแล้วครับ จะมาหาผมตรงนี้แล้ว โอ้โห นี่ครับโอ้โห มาหาแล้ว โอ้โห โอ้โคลนกระเด็นใส่เลย โอ้โหโคลนกระเด็นใส่ขาเลยครับ <laughs> โอ้เปื้อนเลย เดี๋ยวหลบก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวกระเด็นนะโดนขาไม่ได้ โอ้ไม่อยากเปื้อน มาแล้ว นี่ โค้งยาวมาเลย นี่ครับงานโครถไถก็ลุยสบายเลยครับไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวน่าจะเป็นการเก็บตกด้านข้างออกก่อนนะครับ นี่ เป็นยังไงครับอันนี้ นี่ ให้ดู เดี๋ยวเก็บด้านข้างครับเหลือด้านข้างอีกนิดหน่อยแล้วก็ เสร็จครับ นี่ด้านข้างนู้น เดี๋ยวก็จะกลับแล้วนี่ไร่สุดท้าย เดี๋ยวผมก็จะกลับบ้านแล้ว โอ้ตายแล้วโทรศัพท์ความร้อนขึ้นอีกแล้วตอนนี้โดนแดด ลืมเอาร่มมาถ้ามีร่มมาก็จะช่วยเลย เดี๋ยวถอยก่อนครับแล้วก็ไอ้ตรงนู้นหน่อย นี่เสร็จแล้ว เอาละครับก็เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้น้องน้ำขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ